พอดีไปเจอผู้หญิงคนนึงเวลาน้ำในช่องคลอดของเขาเนี่ยออกมา มันจะมีกลิ่นปลาเค็มครับ เกิดจากอะไรครับ เขาว่าเขาไม่เคยไปมีอะไรกับใครนะครับ
อืม
แต่คือมีลูกแล้วสองคนอายุประมาณ สี่สิบสามปีตอนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ
อือ ๆๆ
แล้วก็ต้องไปตรวจอะไรยังไงบ้างครับ <chuckles>
ก็เจอได้ คือกลิ่นที่บอกว่ากลิ่นปลาเค็มเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เลย ของการไม่สมดุลของแบคทีเรียในช่องคลอดอย่างหนึ่ง เราเรียกว่า Bacterial Vaginosis กลิ่นมันจะเหมือนน้ำคาวปลาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากแบคทีเรียที่มันไม่น่ารัก ที่มันไปโตในช่องคลอด
อืม
ซึ่งบางทีมันไม่ได้จำเป็นว่า อุ๊ย เขาต้องมีคู่นอนมาเยอะแยะ มันสาเหตุที่ทำให้แบคทีเรียในช่องคลอดมันเสียสมดุลไปมีได้หลายอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่เจอบ่อยๆอะนะ คือบางทีช่วงแรกๆเขาอาจจะมีแบบนี้
ค่ะ
เขาไม่รู้ตัว เขาพยายามสวนล้างไง การสวนล้างเนี่ยยิ่งทำให้แบคทีเรียในช่องคลอดไม่สมดุลหนักกว่าเดิม
อืม
จากที่ยิ่งสวนล้างจะสะอาดปรากฏยิ่งสวนล้างยิ่งเหม็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าแบคทีเรียมันยิ่งโอ้โห เติบโตผิดปกติ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ยากค่ะ พาไปหาคุณหมอตรวจภายในได้เลย คุณหมอสั่งยาเหน็บมาแป๊บเดียวเดี๋ยวหายนะคะ
อา
แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
แค่จำไว้บอกแฟนว่าไม่ต้องไปสวนล้างนะ ล้างน้ำเปล่าซับให้แห้งตามปกติพอแล้ว แล้วที่เหลือก็ให้ยาของคุณหมอเขาจัดการไปนะคะ
รักคืออะไร